สวัสดีครับสำหรับในตอนนี้นะครับก็จะมานำเสนอ การเขียนโค้ดคำสั่งตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ผมเอาไว้ใช้ประโยชน์ครับเกี่ยวกับการเข้าไปติดต่อกับ SQL Server แล้วก็ทำการแก้ไขข้อมูลผ่านทาง Visual FoxPro แบบง่ายๆ เป็นลักษณะของการจำลอง Remote View โดยผ่านการเขียนโปรแกรม ก็ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทำการสร้างฟังก์ชัน โดยผ่านทางแท็บโค้ดตัวนี้ แล้วก็มาเลือกที่โปรแกรม แล้วก็เลือกคลิกที่ New จากนั้นก็ทำการเขียนคำสั่ง คำสั่งที่จะเขียนอันนี้ท่านผู้ชมอ่ะก็สามารถที่จะ Copy โค้ดจากใน YouTube ด้านล่างนะครับ ก็คือคลิกลงไปดูในรายละเอียด ก็จะมีโค้ดคำสั่งอยู่ก็ Copy แล้วก็มาแปะได้เลย ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งป้อน ผมก็ Copy เตรียมไว้ละ ก็จะมีวิธีใช้ด้วยว่าจะใช้ยังไง อันนี้ก็คือโค้ดที่เราจะใช้กันนะครับ ก็คงจะไม่อธิบายนะสิ่งที่จะต้องทำก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเซฟแล้วก็ตั้งชื่อเป็นชื่อเดียวกับชื่อฟังก์ชัน เดี๋ยวผมก็ Copy มาเลย พอเราได้เสร็จเราก็ทำการเซฟ เก็บไว้ที่ในส่วนของโปรแกรม แล้วก็ตั้งชื่อเป็นชื่อเดียวกับชื่อฟังก์ชันนะครับ ก็คือ set cursor update แล้วก็เซฟพอเราได้โค้ดคำสั่งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดต่อกับ SQL Server โดยการเขียนโค้ด การเขียนนั้นก็จะมีวิธีการก็คือ 1 เราก็ต้องสร้าง connection ขึ้นมาก่อน โดยผ่านทางคำสั่งนะครับ ก็คือคำสั่ง connection string ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ฟอร์มแล้วกันนะครับ ไปดูที่ form add ซึ่งเราก็เขียนไว้อยู่ในส่วนของโหลด ก็ไปหาที่ในส่วนของโหลดตัวนี้ โอเค ตัวนี้เราจะเก็บไว้ในตัวแปรก่อน โอเค ก็ copy อันนี้มา เอามาแปะไว้ ก็คือเราก็จะใช้ตัวแปรนะครับ ตัว this ไม่มีนะ อันนี้ก็คือตัวแปรสร้างตัวแปร ccon สำหรับเก็บค่าของ driver ที่จะใช้ในการติดต่อกับ SQL Server จากนั้นพอได้เสร็จก็มาดูคำสั่งต่อมา ในส่วนนี้พวกนี้เป็น set property เราไม่ต้องก็ได้ เราก็เอาตัวที่ใช้ในการติดต่อ ก็คือ string connect แล้วก็เก็บค่าที่เป็นท่อค่าที่ติดต่อได้เป็นท่อหมายเลข1 2 3 ก็เก็บไว้ในตัวแปรตัวนี้ก็กลับมา แล้วก็มาวาง ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวแปร ccon ถ้าติดต่อผ่าน nhandle ก็จะมีค่ามากกว่า 0 ตอนนี้ก็ผมติดต่อไป 1 อันแล้วก็เลยเป็นเลข 2 ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็คือลืมปิดของก่อนหน้านี้ ก็เป็น 2 ถ้าใครเป็น 1 ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่ามันผ่านแล้วเดี๋ยวเราจะเอา nhandle นี้ไปใช้งาน โอเค ตอนนี้เราก็ติดต่อกับ SQL Server ได้เรียบร้อย เราติดต่อเสร็จแล้วปิดฟอร์ม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ปิดไปเดี๋ยวเราจะทำการติดต่อกับ SQL Server แล้วก็ทำการจัดการกับมัน เดี๋ยวผม Copy 2 คำสั่งนี้ไปก่อน พอเราติดต่อได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาคำสั่งนี้ไป แต่ต้องปิดโปรแกรมนี้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ error เวลาเรียก เราก็ทำการเรียกข้อมูลจาก SQL Server เดี๋ยวลองไปดูที่ตัวนี้ตัว SQL Server เราลอง select ข้อมูลออกมาโดยคลิกขวาแล้วก็เลือก select top 1000 row โอเคผมเลือกหมดเลย ผมก็แก้ไขหน่อยหนึ่งก็เป็น select ดอกจัน from อันนี้เราอยู่ที่ db VFP ก็ไม่ต้องไว้ระบุก็ได้ dbo โอเคจะใส่หรือไม่ก็ได้ก็ใส่ไป ตัวนี้ถ้าไม่มีเว้นวรรคก็อาจจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ก็คือเอาเป็นแค่นี้ก็ได้ แล้วลอง select ก็คือ execute ทีก็ได้ข้อมูลมา ก็ก๊อปอันนี้นะครับ เดี๋ยวเอาอันเนี้ยคำสั่งเนี้ยไปใส่ไว้ในส่วนของตัวติดต่อ เราก็คลิกขวาแปะ ซึ่งเมื่อกี้เราก๊อปมาแล้ว เดี๋ยวผมใช้ question mark แล้วกันจะได้เห็นว่าเราติดต่อสำเร็จหรือเปล่า end handle ก็คือตัวนี้ที่เราทำการติดต่อไว้ ส่วน select from where ก็เอาตัวนี้มา จากนั้นพอ select ได้มาแล้วจะเก็บไว้ใน table ชื่ออะไร เราก็ tbl cust จะชื่อเดียวกันก็ได้ หรือจะใส่ cursor ให้รู้ว่าอันนี้คือเป็น cursor ที่ได้มาจาก SQL Server แล้วกันนะครับ จะได้จำง่ายๆนะครับ ผมก็ underscore cursor อีกทีแล้วกัน จะได้เห็นข้อแตกต่าง ค่าที่ได้มากกว่า 0 แสดงว่าได้ข้อมูลมาเรียบร้อย โอเค ตอนนี้ค่าที่ได้เป็น 1 ตรงนี้ แล้วลองดูด้านล่างก็จะมี cursor ที่ชื่อว่า tbl customer แล้วข้อมูลที่ได้คือ 12 record เท่ากับตรงนี้นะครับ ก็คือ 12 record 12 รายการตัวนี้ เราจะลองดูข้อมูลโดยการ browse ตอนนี้ข้อมูลมันแยกกัน เราแค่ดึงข้อมูลได้แค่นั้นแต่ไม่สามารถอัปเดตกลับเข้าไปได้นะครับ หลักการของ Visual FoxPro ก็คือพอดึงแล้วก็แล้วกันก็จบก็เป็น cursor ที่มา manage กันในนี้ จากของเดิมที่เรา manage เสร็จเราก็ต้องสั่งด้วยคำสั่ง insert update delete เพื่อส่งค่ากลับไป อันนั้นก็คือตอนที่เราเขียนฟอร์มก่อนหน้านี้ก็เสียเวลา บางทีเราต้องการแก้งานเร่งด่วน แก้ข้อมูลแก้อะไรเราก็ใช้ฟังก์ชันนี้ได้ หรือบางทีมีการโอนข้อมูลจำนวนเยอะจากอีกระบบหนึ่งซึ่งมี structure เดียวกันไปไว้ใน SQL Server เราก็สามารถใช้คำสั่ง append from ได้เลย โอเค เราได้อันนี้มาเรียบร้อยเป็น cursor พอเราได้มาเสร็จตอนนี้ cursor ก็ยังอยู่นะ อยู่ด้านล่างนะครับ สังเกตด้านล่าง เราก็ทำในส่วนที่ 2 ตัวนี้ set cursor update ตารางจาก SQL Server ก็คือ TBL เมื่อกี้นี้ผม copy ไว้ผมก็เลยมาแปะไว้ อันนี้ก็คือตารางจาก SQL นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือค่าของ key จริงๆแล้วก็เป็น primary key ก็ได้ หรือจะใช้ตัวนี้ก็ได้ ผมนิยมใช้ row order ตรงนี้ คือทุกตารางผมจะมี row order เพื่อที่จะใช้ในการอัปเดตกลับ เราไม่ต้องไปจำอะไรมากว่าเฮ้ยต้องเอาเป็น primary key เราก็ต้องนึกว่าไอ้ key ของอันนั้นก็อาจจะเป็น product ID customer ID หรือ order ID หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันจำยาก เราก็ row order เลย พารามิเตอร์ต่อมาก็คือตารางที่เป็น cursor ที่อยู่ใน Fox ก็คือ tbl customer underscore cursor เสร็จแล้วพารามิเตอร์ตัวสุดท้ายนะครับ จะให้ใส่เลข 5 หรือเลข 3 ก็ขึ้นอยู่กับกรณีที่เราต้องการทำกับตารางในลักษณะไหน ถ้ากำหนดเป็น 5 แสดงว่าเราสามารถแก้ไขข้อมูลได้ทั้งตารางแล้วสามารถอัปเดตกลับไปทีเดียวพร้อมกันหลายๆ record แต่ถ้าเราต้องการแก้เฉพาะ record ณขณะนั้นที่เราอยู่จะใช้ 3 นะครับ ก็อยู่ที่ความต้องการ แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ 5 ไปก่อน แล้วก็ enter นะโอเค อันนี้เรียบร้อย พอเราได้เสร็จตอนเนี้ยถ้าเรา browse ดู ตอนเนี้ยหลังจากที่เราสั่ง set cursor update เนี่ย ตารางเนี้ยสามารถที่จะแก้ไขแล้วจะไปมีผลกับ SQL Server หลังที่จากที่เรา send คำสั่งให้มันอัปเดต โอเค อย่างเช่นผมต้องการแก้ 777 เป็นร้านร่ำรวยเงินทอง เดี๋ยวผมลองแก้ไขคีย์นะครับ ก็คือถ้าเราทำเป็น row order เนี่ยเราแก้ไขคีย์พวกนี้ได้แต่อย่าไป duplicate นะ เดี๋ยวมันจะไม่ผ่าน ก็ต้องเช็คเอานะครับ อย่างเช่น 66 ผมแก้เป็น 7777 นะครับ ก็คือตอนนี้ 2 อันนะครับ โอเค พอได้เสร็จผมก็ทำการ Ctrl W นะครับ กดปุ่ม Ctrl W เพื่อเซฟใน Visual FoxPro เนี่ย Ctrl W ภายใต้คำสั่ง browse นี่คือการเซฟพอเซฟอันนี้เสร็จมันยังไม่มีผลกับ SQL Server นะครับ ก็คือตอนนี้มันเซฟแค่ฝั่ง Visual Fox ตัว 1 2 3 4 5 ก็ยังเป็น 98765 77 ก็ยังเป็น 777 เหมือนเดิมยังไม่ได้เปลี่ยน จนกว่าเราจะสั่ง table update แล้วก็ตามด้วย t ก็คือถ้าเราสั่งเป็น 5 เนี่ย เราจะใช้ table update t นะครับ แต่ถ้าสั่งเป็น 3 เราจะใช้ table update เป็น false นะครับ ก็คือ f นะ มันก็กลับกันนิดนึง ตอนนี้ผม table update เป็น 5 พอเราสั่งตรงนี้เมื่อไหร่ มันจะเอา cursor เนี่ยของฝั่ง Fox เนี่ยเข้าไปอัปเดตที่ SQL Server เรียบร้อย ลอง select execute ใหม่ แล้วสังเกตตรงนี้ร่ำรวยเงินทองแก้แล้ว ตรงนี้จากเดิมเป็นเลข 98765 ตอนนี้เป็น 777 เรียบร้อย อันนี้ก็คือ set cursor update แก้ไขได้ ถ้าเรายังไม่มีการแก้ไขโครงสร้างอะไร เรายังสามารถที่จะอัปเดตเพิ่มได้นะครับ อย่างเช่น ผมสั่ง append ก็คือการเพิ่ม record row order ไม่ต้องใส่ ผมใส่ 556677 โอเค แล้วก็ control กลับไป control W save จากนั้น table update ทีหนึ่ง เราอาจจะใช้ question mark นะครับ เพื่อตรวจดูว่ามันสำเร็จหรือเปล่า ถ้าเป็นจริงแสดงว่าสำเร็จ ตอนนี้ลองมา select ดูอีกทีหนึ่ง สิ่งที่ได้ก็คือ 555666777 เห็นไหมเป็น row order 17 ละ หลังจากที่เราอัปเดตอะไรเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการปิดตารางโดยใช้คำสั่ง use มันก็จะสิ้นสุด พอ use เสร็จผมก็ทำการปิด connection End Handle ปิดไป แค่นี้เองก็เสร็จเรียบร้อยในการจัดการ SQL Server ในการอัปโหลดหรือแก้ไขข้อมูลแบบเร่งด่วน เอาไว้ใช้งานในการจัดการข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้วยความสะดวกและรวดเร็วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้